ดูนะคะว่ามีฝุ่นไหม สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมิ้งจะมารีวิวเครื่องดูดฝุ่นถูพื้นของ Autobot ค่ะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Duo Absolute ทู นะคะ รุ่น Duo Absolute ทู ตัวนี้นะคะ จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นของ Autobot ค่ะ ที่สามารถใช้งานได้หลากหลายมากๆนะคะ ทั้งดูดฝุ่นถูพื้นนะคะ ทั้งคราบหนักคราบเหนียวนะคะ ดูดฝุ่นในบ้านนะคะ หรือว่าจะดูดฝุ่นนะคะ ที่รถยนต์เราก็ได้ค่ะ และที่มิ้งว้าวมากๆนะคะ เครื่องนี้เนี่ยเขาสามารถแปลงร่างได้ด้วยนะคะ เป็นเครื่องดูดฝุ่นมือถือได้ค่ะ ซึ่งมิ้งบอกได้เลยนะคะว่าเครื่องนี้นะคะสามารถทำให้การดูดฝุ่นถูพื้นทำความสะอาดบ้านเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นอเนกประสงค์มากขึ้นค่ะ และรุ่นนี้นะคะเขาสามารถปรับเอนได้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบองศาค่ะ ใต้โต๊ะใต้เตียงนะคะ เขาสามารถเข้าทำความสะอาดได้หมดเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ เครื่องนี้เนี่ยเขามีระบบซักแล้วก็อบแห้งในตัวค่ะทำให้ผ้าถูพื้นของเราเนี่ยไม่มีกลิ่นอับค่ะ และแบตเตอรี่รุ่นนี้นะคะ เราสามารถถอดเปลี่ยนเองได้ง่ายๆเลยค่ะ ใครที่กำลังมองหาเครื่องดูดฝุ่นถูพื้นอยู่นะคะ ก็ลองดูตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกได้เลยค่ะ เดี๋ยวมิ้งเนี่ยจะมาสาธิตวิธีการใช้ของเขาให้ดูนะคะ ว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้าง คราบหนักคราบเหนียว คราบสกปรกฝังลึกนะคะ เขาทำความสะอาดได้ไหม เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันในคลิปเลยค่ะ ตัวแรกนะคะที่เขาให้มาอันนี้จะชิ้นใหญ่เลยนะ ตัวนี้คือตัวหัวดูดฝุ่นถูพื้นหลักนะคะ ซึ่งก็จะมีเอ่อเห็นไหมคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น ตัวดูดฝุ่นนะคะ แล้วก็จะมีตัวผ้าถูพื้นดูดฝุ่นมาให้เราด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวหลักเลยนะที่เขาให้เรามานะคะสำหรับดูดฝุ่นถูพื้นค่ะ และเรานะสามารถถอดดึงตรงนี้ได้นะคะ นี่ถอดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถถอดออกมาซักได้นะคะวิธีการถอดนะคะ จะเห็นสีฟ้าๆตรงนี้นะคะ เราก็ดึงเขาออกมาค่ะ นี่ และเราสามารถนะคะ เอาผ้าดูดฝุ่นตัวนี้นะคะ ไปซักทำความสะอาดได้นะ ในกรณีที่เรารู้สึกว่าซักในตัวอบในตัวแล้วสะอาดไม่พอนะคะ ก็สามารถดึงออกมาซักทำความสะอาดได้ค่ะ ที่เห็นด้านล่างนะคะ ของตัวเครื่องดูดฝุ่นถูพื้นนะคะ ก็คือแท่นชาร์จค่ะ ตัวนี้นะคะก็เปรียบเสมือนเป็นฐานนะคะสำหรับตัวเครื่องดูดฝุ่นนะคะ แล้วก็สามารถชาร์จแบตได้นะคะ และตรงนี้นะคะนี่ เราเนี่ยสามารถเอาแบตเขาเนี่ยมาเสียบตรงนี้นะคะ แล้วก็ชาร์จได้เลยนะ ที่มิ้งถืออยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือแบตเตอรี่ของเขานะคะ แบตตัวนี้เนี่ยที่มิ้งบอกนะ เราสามารถเอามาเสียบชาร์จได้เลยนะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะสามารถชาร์จได้สองแบบค่ะ จะชาร์จผ่านเครื่องดูดฝุ่นก็ได้ หรือว่าจะชาร์จผ่านแท่นชาร์จก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดเราเนี่ยซื้อแบตมาเพิ่มอีกก้อนใช่ไหมคะ เราก็สามารถชาร์จพร้อมกันสองก้อนได้เลยค่ะ และตัวนี้นี่เห็นไหมคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวดูดฝุ่นมือถือค่ะ ที่มิ้งบอกว่าเขาสามารถแปลงร่างเป็นเครื่องดูดฝุ่นมือถือได้นะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ คุ้มมากนะ และตัวดูดฝุ่นมือถือตัวนี้นะคะ เขาจะมีเครื่องดูดนะคะอ่ะอันนี้จะเป็นหัวแปรงแบบดูดนะคะ จะเป็นหัวแปรงหลักนะคะ ที่เราใช้สำหรับตัว เครื่องดูดฝุ่นมือถือตัวนี้นะคะ มาให้เราด้วยอีกหนึ่งชิ้นนะคะและเวลาที่เราดูดฝุ่นนะคะ ตัวหัวแปรงนะคะ ดูดฝุ่นตัวนี้เนี่ยจะมีไฟ แอล อี ดี สำหรับส่องฝุ่นด้วยค่ะ แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ จะเป็นไฟ แอล อี ดี ออกมาแบบนี้นะคะ ส่วนของไส้กรองเครื่องดูดฝุ่นนะคะ จะอยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ นี่ เวลาสกปรกนะคะ เราสามารถถอดทำความสะอาดได้นะคะ นี่นะ ตรงนี้แกะได้นะคะ ที่เห็นอยู่เนี่ยจะเป็นไส้กรองเฮปป้านะคะ นี่นะ และอันนี้นะคะจะเป็นท่อต่อความยาวค่ะ ที่ใช้สำหรับเครื่องดูดฝุ่นมือถือตัวนี้นะคะ ที่สามารถใช้แยกออกมาได้นะคะ และยังไม่พอค่ะสำหรับเครื่องดูดฝุ่นมือถือนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขายังมีแปรงนะคะ ปากแหลมแบบนี้นะคะ เพื่อเข้าซอกค่ะ และหัวแปรงที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมานะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้สองแบบนะคะ ก็คือดึงออกมาอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นหัวแปรงขนค่ะและตัวนี้นะมิงรู้สึกว่าคุ้มมากๆเลยนะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นหัวแปรงนะคะสำหรับดูดฝุ่นนะคะ บริเวณเตียงนอนค่ะ หมอนนะคะ หรือว่าตุ๊กตาก็ได้นะคะ และเขาก็จะมีตัวแปรงทำความสะอาดมาให้เราด้วยค่ะสำหรับใช้ทำความสะอาดนะคะสำหรับคู่มือนะคะ เขามีคู่มือเป็นภาษาไทยให้เราด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะง่ายต่อการใช้งานมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีใบรับประกันหนึ่งใบนะคะ มาให้เราด้วยค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือปลั๊กอะแดปเตอร์ค่ะ ที่สำหรับไว้เสียบชาร์จแบตนะคะ กับตัวแท่นชาร์จค่ะ รุ่น Duo Absolute ทู ตัวนี้นะคะ สามารถแปลงร่างได้ถึง สาม แบบเลยค่ะ อย่างแรกนะคะที่เห็นนะคะตามรูปเลยค่ะ ก็คือจะเป็นตัวใหญ่นะคะ ตัวนี้ค่ะ เหมาะสำหรับการถูพื้นทำความสะอาดคราบหนักนะคะ ทั้งถูทั้งดูดฝุ่นนะคะ คราบเหนียวนะคะ ก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครเนี่ยไม่ต้องการที่จะถูพื้นนะคะ ก็จะเป็นแบบที่สองค่ะ ที่นี่ตัวกลางตัวนี้นะคะ มีท่อต่อมาให้เราด้วยค่ะ แล้วก็มีหัวแปรงแบบต่างๆนะคะ มาให้เราใช้ในการทำความสะอาดค่ะ และแบบที่สามค่ะ ก็จะเป็นแบบที่สามแบบนี้นะคะ จะเป็น แบบที่ถือเลยนะคะ ใช้ในซอกเล็กๆค่ะ หรือว่าภายในรถยนต์ที่เราต้องการทำความสะอาดนะคะ โดยที่ไม่ให้มีความยาวเกะกะนะคะ รุ่นนี้ก็สามารถทำได้ค่ะ แบบแรกที่มิ้นจะมาประกอบให้ดูนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวดูดฝุ่นนะคะ แล้วก็ถูพื้นนะคะ ซึ่งเป็นตัวหลักของตัว Autobot รุ่นนี้นะคะ ก็เสียบลงไปค่ะ พอเราเสียบไปแล้วนะคะ เราก็กดตัวข้างหน้าลงกดแรงหน่อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็เอาแบตเตอรี่ตัวนี้นะคะ มาใส่ค่ะ เสร็จแล้วพอใส่แบตเตอรี่เรียบร้อยประกอบเรียบร้อยนะคะ เครื่องนี้เนี่ยก็พร้อมใช้งานค่ะ จะดูดฝุ่นถูพื้นคราบหนักคราบเบาคราบฝังแน่นนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะสำหรับตัวนี้ และตัวนี้นะคะสามารถเอาออกมาได้ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็นที่ใส่น้ำดีนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะเป็นช่องแบบนี้นะคะ เราก็ใส่น้ำยาทำความสะอาดใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะตรงนี้นะคะจะเป็นที่ดูดน้ำเสียขึ้นมานะคะ เวลาที่เราใช้ดูดฝุ่นนะคะ แล้วก็ถูพื้นค่ะ วิธีการดึงนะคะ ก็กดลงมาตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงออกมา นี่นะคะ แล้วเวลาที่เราจะเอาเอ่อน้ำเสียออกนะคะ แล้วก็ดึงตรงนี้ แน่นหน่อยนะคะ อ่าก็จะขึ้นมาแบบนี้ แล้วเราก็สามารถเอาน้ำเสียนะคะ เททิ้งได้นะคะต่อมานะคะ เราแปลงร่างตัวใหญ่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแปลงร่างเป็นเครื่องดูดฝุ่นมือถือกันนะคะ ท่อต่อนะคะ เพิ่มความยาวค่ะ อ่าเรียบร้อยแล้ว ต่อง่ายมาก นี่นะคะ ทีนี้เรามาต่อเป็นแบบที่สามกันนะคะ ว่าต่อแบบที่สามเป็นยังไงนะคะ กดตึ๊บดึงออก เท่านี้เองค่ะอ่ะ สมมุติเลือกหัวทำความสะอาดเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เสียบไป ได้เลยแบบนี้ แค่นี้เองค่ะ ก็เปลี่ยนได้ทั้งสามแบบนะคะ เลือกแปลงร่างเขาให้เหมาะกับการทำความสะอาดพื้นที่ของเราได้เลยค่ะ ตัว Duo Absolute ทู ตัวนี้นะคะ เขาเป็นเครื่องดูดฝุ่นถูพื้นทำความสะอาดนะคะ ที่เรียกได้ว่าใช้งานได้หลากหลาย แล้วก็อเนกประสงค์มากๆเลยนะคะ สามารถแปลงร่างได้สามแบบอย่างที่บอกไปนะคะ ตัวขอบผนังนะคะที่สกปรกนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขาสามารถทำความสะอาดได้ชิดขอบเลยค่ะ มีระบบดูดแห้งดูดเปียกนะคะ ที่ไม่ปล่อยน้ำเพิ่มค่ะทำให้การทำความสะอาดพื้นบ้านเนี่ยแห้งได้ไวขึ้นนะคะ และเครื่องนี้นะคะ เขามีระบบแรงดูดอัตโนมัติค่ะ ถ้าเจอส่วนที่สกปรกมากเนี่ยเขาก็จะเพิ่มแรงดูดให้เองนะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องคอยปรับค่ะ รุ่น Duo Absolute ตัวนี้นะคะ เขาเนี่ยสามารถปรับเอนได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยนะคะ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยสามารถทำความสะอาดใต้เตียง ใต้โต๊ะ ใต้ซอกตู้นะคะ ที่มีบริเวณอยู่นะคะ ได้ง่ายมากขึ้นค่ะสำหรับใครที่กังวลเรื่องน้ำหนักนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีน้ำหนักเพียง สามจุดเก้า กิโลกรัมเท่านั้นเองค่ะ ในส่วนที่มิ้งบอกน้ำหนัก สามจุดเก้า กิโลนะคะ จะเป็นส่วนของตัวถูพื้นดูดฝุ่นนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราแยกเขาออกมานะคะ เป็นเครื่องดูดฝุ่นแบบมือถือนะคะ เขาก็จะมีน้ำหนักลดหลั่นลงไปนะคะ จะไม่เท่ากันนะคะ มีระบบแปลงแม่เหล็กนะคะ ที่สามารถทำให้เราเนี่ยถอดหรือว่า ติดตั้งนะคะได้ง่ายมากขึ้นค่ะ มีระบบ Auto Self Cleaning Hot Dry Pad ค่ะ ที่สามารถทำความสะอาดนะคะ แล้วก็อบแห้ง ลดการสะสมแบคทีเรียที่ผ้าถูพื้นให้ด้วยนะคะ ตัวแทงน้ำสะอาดนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขามีความจุให้เราถึง ศูนย์จุดหกห้า ลิตรค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ แท้งบรรจุน้ำเสียของเขานะคะ สามารถจุได้ถึง ศูนย์จุดห้าห้า ลิตรค่ะ มีระบบแจ้งเตือนเป็นเสียงค่ะ
กำลังทำความสะอาดแปรงถู
รุ่นนี้นะคะเขาจะเป็นแบตแบบลิเธียมไอออนค่ะ ความจุอยู่ที่ สองพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ค่ะ ระยะเวลาการใช้งานในหนึ่งครั้งนะคะ ก็ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ ระยะเวลาในการชาร์จแบตนะคะ ต่อครั้งเนี่ยก็ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ รุ่นนี้นะคะจะมีแรงดูดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน พี เอ ค่ะ แล้วก็ระดับความดังของเขานะคะ จะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้า เดซิเบลค่ะ มีระบบสร้างน้ำอิเล็กโทรไลต์ค่ะ ที่ช่วยในการจัดการเชื้อโรคแล้วก็ยับยั้งกลิ่นอับนะคะ ของแปรงถูพื้นค่ะ
กำลังทำอิเล็กโทรไลซิส
มีระบบฟันปลานะคะที่สามารถนะคะตัดเส้นผมนะคะ หรือว่าเส้นขนของสัตว์เลี้ยงนะคะ ออกจากแปรงทำความสะอาดได้ค่ะ คร่าวๆนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปทดลองใช้กันดีกว่าค่ะ ทดลองให้สนุกกันไปเลยค่ะ ว่าเขาทำอะไรได้บ้าง ปุ่มแรกนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องค่ะ แล้วก็ปุ่มที่สองตรงนี้นะคะ จะเป็นโหมดฟังก์ชันการใช้งานค่ะ ซึ่งเราก็เปิดปิดเครื่องตรงนี้ได้เลยค่ะอ่ะ เราเปิดเครื่องก่อนนะ
โหมดอัตโนมัติ
อ่าพอเปิดเครื่องมานะคะ เขาก็จะเป็นโหมดอัตโนมัติเลยนะคะ ถ้าเราอยากจะได้ใช้โหมดอื่นนะคะ เราก็กดตรงโหมดค่ะ
โหมดเทอร์โบ
โหมดเทอร์โบนะคะ สังเกตไฟนะคะ จะเปลี่ยนสีตามโหมดด้วยนะคะ
โหมดทำความสะอาดพื้น
โหมดทำความสะอาดพื้นนะคะ เขาก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีฟ้าค่ะ
โหมดการฆ่าเชื้อโรค กำลังทำอิเล็กโทรไลซิส
โหมดการฆ่าเชื้อโรค
อยู่ระหว่างการทำงาน เปิดโหมดการฆ่าเชื้อโรคเสร็จเรียบร้อย ปิดเครื่อง กรุณานำเครื่องกลับไปที่แท่น และเริ่มต้นกระบวนการ Self Cleaning
อืม นี่นะคะ ก็แต่ละโหมดนะคะ ก็จะมีเอ่อเสียงสั่งงานให้เรานะคะ แล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี บอกสถานะด้วยนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในฟังก์ชันไหนโหมดไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าเขาจะสามารถทำความสะอาดคราบเหนียว ทำความสะอาดคราบสกปรกได้ขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันค่ะ มิ้งจะใช้โหมดเทอร์โบนะคะ เดี๋ยวมิ้งจะกดเปิดเครื่องแล้วก็เลือกโหมดเทอร์โบนะ
โหมดอัตโน โหมดเทอร์โบ
มาค่ะ อ่า
ปิดเครื่อง กรุณานำเครื่องกลับไปที่แท่น และเริ่มต้นกระบวนการ Self Cleaning
ตรงนี้นะคะมิงใช้เจ้าตัว Duo Absolute ทู นะคะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะสังเกตดูที่พื้นนะคะจะแห้งเลยนะคะ แล้วก็ภาพก่อนหน้านี้นะจะเห็นว่ามิงละเลงพื้นเละบ้างเลยนะคะทีนี้เนี่ยมิงอาจจะลองเอาผ้ากระดาษทิชชู่นะคะมาเช็ดทำความสะอาดอีกรอบค่ะ เนี่ยพื้นแห้งเลยนะคะแล้วก็ดูนะคะว่ามีฝุ่นไหม ไม่มีฝุ่นเลยนะคะ ไม่มีความสกปรกเลยนะคะ แล้วคราบเหนียวนะคราบเหนียวของแยมนะคะแยมอันนี้เนี่ยที่มิงเทลงไปนะคะคราบเหนียวหายหมดเลยนะไม่มีความเหนียวของแยมอยู่เหลือเลยนะคะ สะอาดมาก ทีนี้นะคะเรามาดูการทำความสะอาดแบบชิดขอบของเขานะคะว่าเขาจะทำได้ขนาดไหนนะคะ
โหมดอัตโนมัติ
นี่นะตะกี้มีฝุ่นอยู่ตรงนี้นะคะแล้วมินก็ลองใช้โหมดเทอร์โบนะคะก็คือดูดฝุ่นไปด้วยแล้วก็ถูทำความสะอาดไปด้วยนะคะฝุ่นที่ชิดขอบตรงนี้นะคะก็ออกมานะคะ
ปิดเครื่อง กรุณานำเครื่องกลับไปที่แท่น และเริ่มต้นกระบวนการ Self Cleaning
สมมติตรงนี้เป็นฝุ่นนะคะอะตบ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 หน่อย ตบตบให้ฝุ่นแป้งเข้าไปอยู่ในหมอนนะคะแล้วเราก็กดเลือกโหมดนะคะ ไม่เหลือฝุ่นแป้งแล้วนะคะ ใช้ทำความสะอาดที่นอนได้นะคะ หมอน ตุ๊กตานะคะ หรือไม่ก็ผ้าห่มนะคะ ใช้งานได้นะคะ โดยใช้แปรงอันนี้นะคะ นี่นะ ด้วยความที่เขามีแปรงปัดอย่างนี้นะคะ ตามซอกอย่างเงี้ย ก็จะทำความสะอาดได้ลึกยิ่งขึ้นนะคะ
โนมัติ
วิธีทำความสะอาดแปรงถูพื้นนะคะ ก็แค่กดตัวปุ่มโหมดนะคะ
กำลังทำความสะอาดแปรงถูพื้น กำลังทำอิเล็กโทรไลซิส อยู่ระหว่างการทำงาน เปิดโหมดการฆ่าเชื้อโรค เสร็จเรียบร้อย
นี่นะคะ เขาก็จะทำความสะอาดแปรงนะคะ นี่นะคะ พอเขาทำความสะอาดแปรงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะออกมาแบบนี้เลยนะ จากตอนแรกเลอะๆนะคะอันนี้เนี่ยเขาเคลมเลยนะคะ ว่าจะไม่มีเส้นผมติดอยู่ที่แปรงนะคะ ก็ไม่ติดจริงๆนะเขามีดักฝุ่นหยาบตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ นี่นะ ก็สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาเครื่องดูดฝุ่นที่สามารถถูพื้นไปได้ด้วยนะคะ ก็ลองดูตัว Duo Absolute ทู ตัวนี้นะคะ สามารถดูดฝุ่นถูพื้นคราบหนึบหนึบหนับนะคะ หรือว่าคราบเหนียวๆเนี่ยเขาสามารถทำความสะอาดได้ดี แล้วก็สามารถแปลงร่างได้นะคะ สามารถนำไปใช้ในงานบ้านนะคะ แล้วแต่ความต้องการของเราแล้วแต่พื้นที่ของเราได้ค่ะ ใครนะคะสนใจเนี่ยตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ หมื่นหกพัน นิดๆนะคะ หมื่นหกพัน กว่าๆมิงไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าในแต่ละช่วงเนี่ยอาจจะมีโปรลดนะนะคะ อย่าง แปดทับแปด เก้าทับเก้า อย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมีโปรลดราคานะคะ อาจจะได้ราคาดีกว่านี้นะคะ ก็ลองเข้าไปดูนะคะ เดี๋ยวมิงจะลงลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมค่ะ สำหรับคลิปนี้มิงก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า มิงฝากกดติดตาม Minky Channel ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ ลากันไปก่อนค่ะ